ณตอนแรกเลยนะผมเนี่ยเป็นคนที่อ้วนมาก่อนนะตอนที่เรียนมัธยมนะครับผมแล้วก็ลดน้ำหนักลดไขมันแบบผิดๆนะครับผมออกแนวแบบอดอาหารแล้วก็การสร้างกล้ามเนื้อในช่วงวัยเรียนนะครับผมเด็กทุกคนนะครับผมก็เริ่มออกกำลังกายกันได้เลยนะไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะไม่สูงจะอะไรก็แล้วแต่นะยิ่งคุณออกกำลังกายได้เร็วเท่าไหร่กล้ามเนื้อพัฒนาเร็วขึ้นแล้วก็มีเวลาในการสร้างกล้ามเนื้อหรือการที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยยาวนานไปอีกนะ โยสวัสดีครับทุกคนตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง toom style นะวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ในการสร้างกล้ามเนื้อของผมตอนที่ผมเรียนอยู่นั่นเองนะครับผมก็ผมเนี่ยเริ่มเล่นเวทเนี่ยตอนอายุประมาณ สิบเก้า นะครับผมก็คือตอนขึ้นมหาลัยประมาณปีหนึ่งเทอมสองนั่นเองนะครับผมก็ระยะเวลารวมทั้งหมดที่ออกกำลังกายที่มหาลัยเนี่ยก็ประมาณ สาม ปีครึ่งนั่นเองนะครับผมณตอนแรกเลยนะผมเนี่ยเป็นคนที่อ้วนมาก่อนนะตอนที่เรียนมัธยมนะครับผมแล้วก็ลดน้ำหนักลดไขมันแบบผิดๆนะครับผมออกแนวแบบอดอาหารแล้วก็ออกกำลังกายแบบประเภท cardio มากเกินไปพวกเตะบอลอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้ฝึกแบบสร้างกล้ามเนื้อเลยนะครับผมก็ทำให้ผมเนี่ยสูญเสียกล้ามเนื้อเยอะมากๆนะจนร่างกายเนี่ยค่อนข้างผอมนะพอเข้ามหาลัยในช่วงปีหนึ่งเนี่ยช่วงแรกผมยังไม่ได้เข้ายิมนะผมแต่พอช่วงปิดเทอมเนี่ยผมก็ได้แบบมาย้อนคิดดูตัวเองว่าเอ๊ะเราดูไม่ดียังไงแล้วเราอยากที่จะเป็นแบบไหนนะครับผมผมก็ไปศึกษานะครับผมในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างทั้งการเล่นเวททั้งการกินการพักผ่อนอะไรพวกนี้พยายามศึกษาหาข้อมูลเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างเราเนี่ยให้มันดีมากขึ้นนั่นเองคือผมอยากมีกล้ามอย่างตัวใหญ่กว่านี้แต่ไม่ได้อยากใหญ่เวอร์วังอลังการนะทีนี้เนี่ยณตอนปิดเทอมของปีหนึ่งเทอมหนึ่งนะครับผมผมก็ได้ไปทั้งศึกษาข้อมูลการออกกำลังกายการกินใช่ไหมครับแล้วก็ได้ค้นหาเรื่องของยิมที่แบบจะสามารถเข้าได้ณตอนนั้นด้วยนะผมเรียนที่มหาลัยศิลปากรนะผมจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับผมก็ยิมแรกที่ผมค้นหาก็คือเป็นยิมของมหาลัยซึ่งยิมมหาลัยตอนนั้นเนี่ยก็คือตกเดือนละประมาณห้าร้อยบาทแต่เราเป็นเด็กมหาลัยครับแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ได้มีฐานะร่ำรวยเลยคือผมต้องใช้เงินอย่างค่อนข้างประหยัดมากๆนะครับผมผมมันต้องกู้กยศเพื่อในการเรียนด้วยนะครับผมแล้วก็คุณแม่ก็จะให้เงินแบบรายสัปดาห์ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับผมเพราะงั้นการจ่ายเดือนละห้าร้อยสำหรับการเข้ายิมเนี่ยสำหรับผมตอนนั้นเนี่ยถือว่าแพงผมจึงลองหายิมใหม่ที่มันถูกกว่านี้แล้วก็เราสามารถจ่ายไหวสรุปก็คือไปเจอยิมหนึ่งที่ผมชอบมากๆนั่นคือยิมของฟิตเนสสนามจันทร์นั่นเองนะซึ่งค่าบริการยิมณตอนนั้นนะก็คือปีละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทปีละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับผมมันถูกมากๆนะผมปีถัดๆไปเนี่ยเขาก็จะเพิ่มราคาแต่มันก็เป็นแบบปีละสองร้อยยี่สิบบาทปีสามร้อยยี่สิบบาทเนี่ยมันก็ยังถูกมากอยู่ดีนะผมก็รับได้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับพอเปิดเทอมมาเนี่ยก็ไปเข้ายิมนะครับผมซึ่งสิ่งที่โชคดีของผมก็คือผมเนี่ยมีเพื่อนไปด้วยนะครับผมเพื่อนคนนี้นะก็จะพอจะมีแบบความรู้ในการออกกำลังกายอยู่บ้างนะพอเราเริ่มเข้ายิมเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะแบบฝึกอะไรดีออกกำลังกายอะไรดีเนี่ยแต่เพื่อนคนนี้เนี่ยเขาชวนว่าตูมเราไปฝึกดึงข้อกับท่าดิฟกันไหมเพราะว่าเพื่อนของผมเนี่ยเขาเคยฝึกสองท่านี้เนี่ยมาก่อนนะครับผมแล้วเขาก็ชอบเขาก็เลยชวนผมฝึกก็เออโอเคงั้นไปฝึกกัน ก็ครั้งแรกเลยที่ผมฝึกดึงข้อคือผมดึงไม่ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะไม่ได้เลยนะผมคือต้องให้เพื่อนที่ไปด้วยเนี่ยช่วยกันดันนะผมให้เราออกแรงพยายามออกแรงให้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยแล้วก็ท่า dip เนี่ยเหมือนกันนะ dip เนี่ยผมอาจจะทำได้สักประมาณแบบทีสองทีแต่แบบฟอร์มก็แย่มากๆเหมือนกันแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยช่วยดันเหมือนเดิมนะครับผมโอเคเราก็ฝึกกันสองท่านี้เนี่ยตลอดนะผมซึ่งท่า dip กับดึงข้อเนี่ยเป็นท่าที่ผมฝึกทุกวันที่ไปยิมนะครับผมก็คือผมเนี่ยมีโปรแกรมฝึกอยู่สี่วันต่อสัปดาห์นะครับผมก็ฝึกแบบจับคู่กล้ามเนื้อก็จะเป็นแบบ ขาหนึ่งวันอกกับหลังแขนหนึ่งวันหลังกับหน้าแขนหนึ่งวันแล้วก็ไหล่กับท้องอีกหนึ่งวันนะครับผมก็นั่นแหละในสี่วันนี้ผมฝึก pull up กับ dip เนี่ยก่อนทุกวันเลยการที่ผมฝึกแบบนี้ทั้ง pull up ทั้ง dip ไปด้วยกันเนี่ยก็คือมันทำให้ผมเนี่ย pull up ได้จำนวนครั้งที่เพิ่มขึ้นมากๆทั้ง dip ด้วยนะครับผมได้จำนวนครั้งแบบเป็นสิบครั้งเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะฝึกบ่อยและก็ถี่นั่นเองนะครับผมแต่นี่แหละผมจะแนะนำอย่างแรกเลยคือถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากที่จะฝึก pull up หรือว่า dip หรือว่าท่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้จำนวนครั้งที่มากขึ้นหรือว่าต้องการให้จำนวนครั้งมันสูงขึ้นเร็วๆอ่ะการฝึกบ่อยๆฝึกแทบทุกวันเนี่ยดีนะครับผมมันจะทำให้เราเพิ่มจำนวนครั้งเนี่ยได้เร็วมากและท่าที่เราฝึกเนี่ยมันจะเป็นหรือว่าทำได้ชำนาญขึ้นเนี่ยเร็วมากๆนะผมแต่กล้ามเนื้อเนี่ยจะพัฒนาช้ามากเนื่องจากมันฝึกบ่อยจนเกินไปจนกล้ามเนื้อมันเนี่ยฟื้นฟูไม่เพียงพอและยังจะไปส่งผลในท่าถัดๆไปอีกทำให้เราฝึกได้น้ำหนักเบาลงหรือฝึกได้ยากขึ้นเนื่องจากเราอ่อนแรงกับการฝึกสองท่านี้เนี่ยมาแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดอยากสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยไม่แนะนำถ้าเกิดสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยให้ฝึกแบบแยกกันหน่อยอันดับแรกคือแยกทั้ง pull up ทั้ง dip เนี่ยแยกออกจากกันนะอย่าไปฝึกวันเดียวกันเช่นฝึกดึงข้อกับวันเล่นขา วันเล่นอกเนี่ยก็ฝึก dip ส่วนวันเล่นหลังก็ฝึกดึงข้อวันเล่นไหล่ก็ฝึก dip ให้มันมีเว้นระยะห่างให้กล้ามเนื้อมันได้พักจริงๆนะครับผมไม่งั้นถ้าเกิดเราฝึกแบบทุกวี่ทุกวันเนี่ยกล้ามเนื้อโตช้ามากนะครับผมแต่จำนวนครั้งเนี่ยก็เพิ่มเร็วมากงั้นก็ต้องเลือกนะครับผมจะเลือกแบบไหนอ่ะนี่คือข้อผิดพลาดแรกนะที่ผมจะแนะนำส่วนต่อไปนะครับผมในการฝึกของผมเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดเพิ่มขึ้นก็คือวันที่ผมฝึกกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยผมฝึกท่าเยอะมากและเซตรวมก็เยอะมากๆเช่นกันนะผมผมเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเยอะเกินไปนั่นเองซึ่งเยอะเกินไปที่ว่านั้นเนี่ยคือเยอะขนาดไหนนะครับนั่นก็คือผมฝึกอกเนี่ยวันเดียวต่อสัปดาห์ใช่ไหมแต่ผมฝึกอกเนี่ยอยากผมคิดว่าน่าจะประมาณสักแปดหรือเก้าท่า นี่คือแค่อกอย่างเดียวยังไม่รวมหลังแขนที่ฝึกต่อไปนะครับผมก็คือแบบตอนผมฝึกผมก็มี dip แล้วท่าหนึ่ง แล้วก็ต่อไปฝึกกับพวกบาร์เบลก็มีทั้งอกบนอกกลางอกล่างโดยบาร์แล้วก็ไปฝึกกับดัมเบลต่ออกบนอกกลางอกล่างด้วยดัมเบลแล้วก็ไปฝึกพวกท่า fly อีกประมาณสองท่าก็เป็นประมาณเก้าท่าในการฝึกอกอย่างเดียวซึ่งแต่ละท่าผมฝึกสี่เซตทั้งหมดทั้งหมดสามสิบหกเซตนะเพื่อนฟังไม่ผิดแล้วก็ไปต่อหลังแขนอีกประมาณสองหรือสามท่าซึ่งมันเยอะมากๆนะผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกล้ามเนื้อหน้าอกผมพัฒนาช้ามากผมรู้สึกว่ากล้ามเนื้อส่วนอื่นเนี่ยพัฒนาไปอย่างไวมากแล้วทั้งที่แบบเล่นเยอะกว่าส่วนอื่นๆเลยด้วยซ้ำนะครับผมนั่นแหละพอเกิดว่ามันเยอะเกินไปในเด็กนะครับผม คือพอเยอะเกินไปเนี่ยแทนที่มันจะสร้างดีเนี่ยมันกลับกลายเป็นแบบ สร้างได้ช้าลงนั่นเองเพราะงั้นเนี่ยเวลาเราฝึกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะขนาดนั้นนะให้เลือกท่ามาไม่กี่ท่าพอนะและจำนวนเซตต่อสัปดาห์เนี่ยให้เลือกมาแค่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซตก็พอนะอันนี้คืออย่างมากแล้วนะครับผมยิ่งเป็นมือใหม่เนี่ยยิ่งควรจะเริ่มจากน้อยๆเลยซ้ำแค่แบบสิบเซตสิบห้าเซตยี่สิบเซตแค่นี้เพียงพอแล้วนะครับผมอันนี้คือข้อผิดพลาดที่สองนะครับผมที่ผมรู้ตอนหลังนั่นเองนะครับผมก็นั่นแหละนะครับตารางของผมมันก็จะออกมาประมาณนั้นนะฝึกสี่วันต่อสัปดาห์นะครับผมแล้วก็สี่วันที่ผมฝึกเนี่ยก็ไม่ได้ฝึกแบบติดกันทั้งสี่วันนะก็มันอยู่ที่ว่าผมเนี่ยมีเรียนแล้วก็แบบวันไหนแบบเลิกเร็วเลิกเที่ยงเงี้ยส่วนใหญ่ผมจะเล่นช่วงตอนบ่ายพอเลิกเที่ยงปุ๊บผมก็จะเล่นเพราะว่าคนค่อนข้างน้อยนะเพราะตอนเย็นคนเยอะมากมันจะแบบวุ่นวายนะผมอีกอย่างที่สำคัญเลยคือเรื่องของความรู้นะผมตอนนั้นเนี่ยผมมีความรู้ค่อนข้างที่จะน้อยนะผมอย่างวันแรกที่เข้าไปเนี่ยคือแทบไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ว่าจะฝึกอะไรดีมั่วไปหมดเข้าไปวันแรกเนี่ยก็ฝึกอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะเพราะเราแทบไม่รู้อะไรเลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ต้องใช้เวลาในการศึกษาข้อมูลค่อนข้างเยอะนะผมเปิด YouTube ทั้งของไทยทั้งต่างประเทศเพื่อที่จะดูว่าเราควรที่จะฝึกท่าอะไรบ้างอะไรเงี้ยมีฝึกกล้ามเนื้ออะไรบ้างก็พยายามที่จะเลือกท่ามาให้ฝึกให้ได้ครบทุกกล้ามเนื้อเองทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการกินนะผมการกินเนี่ยสำคัญมากนะตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมฝึกอย่างเดียวแล้วผมกินไม่ดีเนี่ยผมก็สร้างกล้ามได้ช้าผมเนี่ยพยายามใช้เงินให้มันประหยัดที่สุดด้วยนะตอนนั้นคือมีเงินอยู่ใช้ได้แค่ประมาณวันละร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทผมไม่แน่ใจว่าร้อยหรือร้อยห้าสิบนะไม่แน่ใจจริงๆก็แรกๆก็พยายามหาร้านที่มันได้เนื้อไก่เยอะๆแล้วก็ได้ข้าวเยอะๆเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นร้านที่ผมไปแบบประจำประจำเลยก็คือจะเป็นร้านแบบใกล้ๆกับหอพักเลยนะครับผมซึ่งแบบเป็นร้านที่แบบพอไปบ่อยก็ค่อนข้างสนิทกันนะครับผมก็จะไปกินร้านแบบซ้ำๆแบบนั้นนะตลอดทุกๆวันเลยกินอยู่แบบนั้นนะซ้ำๆทุกๆวันนะครับผมซึ่งก็จะเป็นไก่แบบแทบจะล้วนๆเลยด้วยซ้ำนะครับราคาต่อจานเนี่ยก็ตกอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบบาทต่อจานทั้งหมดเลยนั้นแล้วก็กินประมาณสี่มื้อประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แบบกินร้านแบบนั้นเนี่ยตลอดเพราะว่ามันจ่ายไม่พอใช่ไหมเพราะผมมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้ากินสี่สิบบาทสี่มื้อเนี่ยมันก็เกินนะครับผมสิ่งที่ผมทำก็คือเลือกกินอยู่แค่ประมาณสามมื้อนะครับผมส่วนอีกสามสิบบาทที่ผมเหลือเนี่ยผมเอามาคูณเจ็ดก็คือจะแบ่งให้เป็นสัปดาห์ก็คือเหลืออีกสองร้อยสิบบาทผมว่าสองร้อยสิบบาทนั้นนะไปซื้อไก่มาทำเองนะครับผมก็คือซื้อไก่มาประมาณสองโลแล้วก็ซื้อพวกนมน้ำมันมะกอกเนยถั่วข้าวโอ๊ตอะไรพวกนี้นะมาเก็บเอาไว้เพื่อที่จะทำเป็นไก่ปั่นนั่นเองนะเพื่อที่จะให้ได้แคลอรี่ที่เยอะขึ้นและก็ในราคาที่มันประหยัดมากขึ้นนั่นเองถ้าเขาว่าวันหนึ่งเนี่ยได้กินถึงห้ามื้อเลยทีเดียวทั้งข้าวสามมื้อแล้วก็ไก่ปั่นอีกสองมื้อนั่นเองก็ทำให้ได้สารอาหารครบพลังงานครบถ้าเกิดแบบซื้อกินข้างนอกอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะครับที่จะใช้เงินแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพราะงั้นเราต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาทำเป็นไก่ปั่นเพื่อที่ให้ได้แบบมื้อนึงเนี่ยพลังงานค่อนข้างได้เยอะนะแบบหกเจ็ดร้อยแปดร้อยแคลอรี่เลยนะครับสำหรับไก่ปั่นเนี่ยก็แบบปาไปพันหกแล้วนะครับแล้วก็กินข้าวอีกสามมื้อก็ได้ประมาณ สองพันห้าร้อย จนถึง สามพันเนี่ยสบายสบายมากแล้วง่ายด้วยและผมเนี่ยก็กินแบบนั้นเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยโดยที่ผมไม่ได้แบบรู้สึกว่ากูจะต้องเลิกทำอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดตัวเองแต่แบบมันเป็นเป้าหมายหนึ่งที่เราแบบอยากทำมันให้ได้จริงๆอ่ะผมก็เลยแบบพยายามที่จะตั้งใจทำกับมันมากๆทั้งการกินทั้งการซ้อมไปแบบสม่ำเสมอแล้วก็กินแบบนั้นนะทุกวัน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 นะครับจนผ่านไปแบบ รวดเร็วมากคือน้ำหนักเราเพิ่มขึ้นมาจนถึง แปดสิบ โลแล้ว ตอนผมเริ่มเล่นเวทวันแรกคือน้ำหนัก หกสิบห้า แล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ ใช้เวลา หนึ่ง ปีนะครับผมขึ้นมาเป็น แปดสิบ กิโลนะครับผมคือน้ำหนักรวมขึ้นมา สิบห้า โลภายในเวลา หนึ่ง ปีนั่นเอง ซึ่งตอนนั้นแบบตัวใหญ่ขึ้นมากๆค่อนข้างที่จะพอใจกับตัวเองมากๆเลยที่แบบเราสามารถทำมันได้แล้วใน หนึ่ง ปีนะผมแต่ตอนนั้นเนี่ยน้ำหนัก แปดสิบ ก็จริงแต่ว่ากล้ามเนื้อก็พัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับผมไขมันก็เพิ่มขึ้นมาเช่นกัน แต่ว่าไขมันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะมากเพราะว่าแคลอรี่ที่ผมศึกษาในการกินกับผมเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มจากค่า TDEE สูงมากนะครับผมมันก็ออกใน clean bulk นะครับผมที่ยังพอที่จะเห็นซิกแพคอยู่แต่มันไม่ได้เห็นซิกแพคได้ชัดขนาดนั้นนะครับผมทีนี้หลังจากนั้นก็ผมก็เริ่มที่จะลดไขมันหนึ่งรอบนะครับผมเพื่อที่จะให้ไขมันลงมาต่ำเพื่อจะเห็นกล้ามเนื้อที่แท้จริงว่าเป็นยังไง แล้วก็ยังมีการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องเพิ่มขึ้นเพราะเราแบบต้องการอยากได้ซิกแพคนะตอนนั้นนะมันมีความเชื่อแบบนั้นที่แบบเออเราต้องมีซิกแพคแล้วก็จะฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ไปทำกับการ cardio ออกไปเดินในสนามจันทร์เนี้ยออกไปวิ่งช่วงเช้าอะไรแบบนี้นะครับผมทำมากขึ้นจนผมสามารถที่จะเห็นซิกแพคตัวเองได้ครั้งแรกในชีวิตที่แบบโอ้โหแบบดีใจมากๆนะครับที่สามารถที่จะเห็นซิกแพคได้แล้วก็อยู่ในรูปร่างที่แบบ โหมันแบบพอใจมากๆมันคือรูปร่างแบบในฝันนะตอนนั้นเลยครับผมว่าเราทำมันสำเร็จแล้วนะครับผมนั่นก็ผ่านมาประมาณสักปีครึ่งนะจนผมจะมีซิกแพคได้ครั้งแรกนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออในรูปร่างแบบนี้มันโอเคมากๆผมก็เลยยังคงทำมันต่อไปเรื่อยนะหาข้อมูลเรื่อยๆฝึกต่อไปเรื่อยๆแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมเริ่มที่จะฝึก calisthenics นะครับผมตอนนั้นก็คือแบบเจอพวกคลิปพวกอ่าของพี่คริสฮีเรียนะครับผมถ้าแบบพวก muscle up Human flag front lever back lever อะไรพวกนี้นะโอ้โหมันเท่มากๆก็เลยเริ่มฝึกตั้งแต่ตอนนั้นมา ซึ่งท่าแรกที่ผมเริ่มฝึกเลยคือจะเป็นท่า muscle up นะครับผมเพราะว่านี่คือผลดีอันดับแรกนะที่แบบทำให้ผมฝึก muscle up แล้วก็ฝึกได้ค่อนข้างที่จะไหวนั่นก็คือผมค่อนข้างที่จะเก่งในการ pull up เพราะผมฝึก pull up แม่งทุกวันอะแทบทุกวันผมเก่ง pull up มากๆผมแข็งแรงในการ pull up มากๆผมใช้เวลาในการฝึก muscle up เนี่ยไม่นานเท่าไหร่นะผมประมาณ หก เดือน ทีนี้พอเริ่มทำ muscle up ได้ก็พยายามฝึกท่าอื่นต่ออย่าง front lever พวก handstand back lever เงี้ยแต่เราไม่ได้มีโปรแกรมในการฝึกที่ดีครับผมก็คือแบบฝึกแบบมั่วๆจริงๆนะผมแล้วก็เออฝึกไปแล้วรู้สึกว่าโอเคเราชอบทั้งแบบเอา calisthenics มาผสมกับ weight ด้วยก็ฝึกคู่กันนะทั้ง weight ทั้ง calisthenics ผมต้องการที่จะแบบเออสร้างกล้ามเนื้อบิวกล้ามเนื้อขึ้นมาเรื่อยๆช้าๆช้าๆโดยที่ไม่ให้ไขมันมันเพิ่มขึ้นนะครับน้ำหนักสุดท้ายเนี่ยที่ผมเรียนอยู่นะครับผมจนเรียนจบเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสองกิโลนะครับผมตอนนั้นเนี่ยคือไขมันต่ำมากประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นจะได้นะครับผมแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยค่อนข้างดีและแบบสวยมากคือผมชอบนะตอนนั้นมากแล้วก็ skill ที่ผมทำได้เนี่ยก็คือจะเป็น muscle up เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้เลยนะครับผมก็คือแบบผมฝึกค่อนข้างมั่วมากๆนะครับผมแต่แค่แบบอยากฝึกเราแค่ชอบอยากที่จะฝึกมันเท่านั้นเองนะครับผมตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยพยายามที่จะปรับอะไรหลายอย่างให้ดีขึ้นนะทั้งการฝึก skill ทั้งการฝึกกล้ามเนื้อเนี่ยให้มันดีมากขึ้นควบคู่กันไปนะครับผมข้อแนะนำของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่ผมเอาทั้ง weight กับ calisthenics มาควบคู่กันแล้วเนี่ยถ้าเกิดอยากฝึก calisthenics ด้วยเนี่ยให้เริ่มฝึก calisthenics ก่อนและก็ให้เลือกฝึกโฟกัสเนี่ยแค่ไม่กี่ท่านะครับผมหรือประมาณแค่หนึ่งหรือสองท่าก็พอในการโฟกัสณตอนนั้นนะผมโฟกัสแบบ ค่อนข้างเยอะนะ handstand ก็แบบโคตรมั่วเลย muscle up ก็ฝึก front lever ก็ฝึก back lever ก็ฝึก even flag ก็ฝึกโคตรมั่วสเปซสปะมากจนแบบสิ่งที่ได้เนี่ยคือมี muscle up อย่างเดียวที่ได้ พวก front lever ก็ได้แบบ progression แบบบางค่าแค่แบบ one leg มั้งแต่แบบไม่สวย back lever ก็แบบแค่กลับไปได้ครับตรงไม่ได้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยพอผมเรียนจบผมกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ calisthenics เนี่ยก็เลย drop ลงไม่ค่อยได้ฝึกทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นกล้ามเพิ่มขึ้นหนักไปเป็น แปดสิบ อีกรอบเนี่ยไอ้พวก skill ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยคือแทบจะฝึกไม่ได้เลยก็คือเหมือนละทิ้งกันไปเลยนะจนไปฝึกใหม่อีกทีก็คือปีหลังๆแล้วแหละที่เพื่อนๆเพิ่งจะได้เริ่มเห็นผมฝึกแบบจริงๆจังๆนะครับผมก็นั่นแหละนะครับผมนั่นก็คือช่วงเวลาที่ผมเรียนมหาลัยแล้วก็ผมฝึกเล่น weight นะครับผมผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับว่าถ้าเกิดอยากที่จะ มีกล้ามเนื้ออยากพัฒนารูปร่างตัวเองเนี่ยก็คือฝึกเหมือนที่ผมฝึกนะครับผมเพียงแต่ให้เริ่มจากอะไรที่แบบน้อยๆก่อนเซตรวมๆกล้ามเนื้อละประมาณสักสิบเซตยี่สิบเซตต่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนก็พอนะครับผมมันทำให้แบบกล้ามเนื้อเราแบบพัฒนาได้ดีมากกว่าที่เราแบบไปตะบี้ตะบันเล่นแบบส่วนหนึ่งแบบสามสิบเซตสี่สิบเซตเนี่ยมันไม่ช่วยนะมันพัฒนาช้าอีกอย่างนึงก็คือนะตอนที่ผมฝึกเนี่ยผมฝึกเป็นแยกส่วนใช่ไหมแบบวันละส่วนวันละส่วนเนี่ยแล้วหลังจากที่ผมกลับไปบ้านผมปรับโปรแกรมใหม่เป็นฝึกแบบส่วนหนึ่งเนี่ยให้ได้สองครั้งต่อสัปดาห์ก็จะเป็นโปรแกรมแบบ push pull leg หรือว่าเป็น upper and lower เนี่ยให้ได้กล้ามเนื้อแต่ละกล้ามเนื้อเนี่ยฝึกสองครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยปรากฏว่ากล้ามเนื้อของผมเนี่ยมันโตได้เร็วมากกว่าที่ผมฝึกแบบแยกส่วนอีกนะครับผมแล้วก็การกินก็พยายามนะครับให้ศึกษาเรื่องการกินมันสำคัญแบบโคตรๆเลยนะครับผมถ้าเกิดเรากินไม่ถึงโปรตีนไม่ถึงสารอาหารไม่ถึงพลังงานไม่ถึงการที่สร้างกล้ามเนื้อได้เนี่ยช้ามากแล้วอย่างคนที่ผอมแบบผมเนี่ยถ้าเกิดเรากินพลังงานไม่ถึงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่แบบเราจะสามารถเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะเพราะงั้นการกินเนี่ยสำคัญแบบโคตรๆนะพยายามเข้าใจเรื่องนี้ไว้แล้วก็หลักการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยพยายามเข้าใจไว้ด้วยว่าเราต้องฝึกยังไงเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยพัฒนาขึ้นได้นั่นคือแบบฝึกแบบเซตที่เหมาะสมจำนวนครั้งที่เหมาะสมก็ฝึกจำนวนครั้งเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณแบบผมฝึกตั้งแต่หกจนถึงยี่สิบครั้งเลยนะครับผมแล้วแต่การฝึกของแต่ละท่านะผมท่าท้ายๆเนี่ยจะจะฝึกจำนวนครั้งเยอะหน่อยในการโฟกัสท่าแรกๆจะฝึกจำนวนครั้งน้อยหน่อยแล้วก็น้ำหนักเยอะๆหน่อยนะผมและก็ตลอดช่วงที่เราฝึกเนี่ยจำเป็นที่ต้องพัฒนาน้ำหนักให้มันมากขึ้นเพื่อที่ให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้รับ load ที่มากขึ้นกล้ามเนื้อเราก็จะพัฒนามากขึ้นนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะฝึก calisthenics มาด้วยเนี่ยก็ให้เลือกโฟกัสท่าที่เราต้องการจะฝึกสักประมาณหนึ่งหรือสองท่าก็พอนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนากล้ามเนื้อหรือว่า skill ที่เราต้องการเนี่ยได้เร็วมากกว่าที่เราแบบสเปซสปะอยากที่จะฝึกมันหลายๆท่านั่นเองนะครับผมแล้วก็พยายามแบบทำความเข้าใจของการฝึก calisthenics ให้มันดีมากขึ้นนะครับว่าแต่ละท่าเราอยากฝึกเนี่ยมันต้องใช้หลักการการฝึกอะไรบ้าง progression มีอะไรบ้างท่าที่เอามาช่วยในการฝึกเนี่ยมีอะไรบ้างนะก็โอเคนี่คือประมาณนี้นะในการมาพูดถึงอดีตที่ผมทำนะครับในการสร้างกล้ามเนื้อในช่วงวัยเรียนนะครับผมเด็กทุกคนนะผมก็เริ่มออกกำลังกายกันได้เลยนะไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะไม่สูงจะอะไรก็แล้วแต่นะยิ่งคุณออกกำลังกายได้เร็วเท่าไหร่กล้ามเนื้อพัฒนาเร็วขึ้นแล้วก็มีเวลาในการสร้างกล้ามเนื้อหรือการที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยยาวนานไปอีกนะแล้วก็ความสูงเนี่ยมันก็ยังพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆแบบดีขึ้นกว่าเดิมอีกเนื่องจากเราได้รับ load ที่มากขึ้นฮอร์โมนพัฒนามากขึ้นเนี่ยความสูงหรือว่าการเติบโตของเราเนี่ยมันยิ่งดีมากขึ้นด้วยนะไม่ต้องกลัวไม่สูงนะยังไงก็สูงขึ้นเพราะงั้นก็ไม่ต้องกลัวนะผมฝึกไปเลยยังไงก็สูงขึ้นกล้ามเนื้อพัฒนามากขึ้นแล้วก็มีเวลาแบบในการฝึก นานมากด้วยนะครับผมยิ่งเราเริ่มเร็วเท่าไหร่นะครับเราก็จะถึงเส้นชัยนั้นได้รวดเร็วเท่านั้นนะครับผมถ้าก็อยากจะไปสานต่อตัวเองเป็นนักกีฬานักเพาะกายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมมันก็จะเกิดขึ้นได้เร็วมากขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย